ผมนักล่าบ้านนะครับ เก็บแล้วครับชุดสองครับ นะครับ พันครับ เมล็ดพันธุ์ครับ เพื่อนที่ไม่ทันรอบแรกก็ชุดสองผมเก็บแล้วนะครับ เนี่ยมาเก็บกำลังจะเก็บ นะครับ เก็บพันแล้วนะครับ ก็ใครไม่ทันชุดแรกก็ชุดสองผมเก็บแล้วอีกประมาณ10 กว่าวันครับประมาณ10 กว่าวันครับถ้าแดดดี ก็10 แดดก็เก็บส่งเพื่อนได้แล้วนะครับ นะครับ เก็บแล้วนะครับชุดสองนี้จะได้เยอะ ชุดแรกได้ประมาณ10 กว่าคนครับ ชุดสองนี่น่าจะได้เยอะอยู่ครับเพราะ ชุดแรกเก็บเขาเริ่มเก็บ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับแต่ชุดสองเนี่ยได้เยอะอยู่ครับ นะครับ ชุดสอง โอ้เพื่อนที่ทักมาครับ ครึ่งโลเนี่ยพร้อมส่งผมแบ่งอยู่ที่600ครับ ถ้าเอาโลหนึ่งก็อยู่ที่1,100ครับพร้อมส่งครับ เก็บได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับยังเก็บไม่เสร็จนะครับ นี่ครับชุดสองครับ ปอกเสร็จแล้วนะครับที่เก็บมาครับ ก็น่าจะได้ประมาณสัก10 กว่าคนเลยนะครับ ใครที่ไม่ทันชุดแรกก็เนี่ยชุดสองครับ ปอกเสร็จ พรุ่งนี้ก็เอาตากถ้าแดดดีๆก็10 แดด ประมาณอีก10 กว่าวันนะครับใครสนใจก็ทักมาครับรอบสองนะครับ